วันนี้นะคะกงสุล แอล เอ จะพาไปชมกิจกรรมของสถานกงสุลใหญ่ค่ะ ที่เราได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานกงสุลใหญ่ก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ที่วัดไทยลอสแอนเจลิสค่ะ มี สอง กิจกรรมก็คือกิจกรรมสาธารณกุศล บริจาคโลหิต ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ค่ะ โดยร่วมกับโรงพยาบาล City of Hope จัดหน่วยบริการรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เป็นครั้งแรก โดยมีคนไทยนะคะสนใจเข้ามาบริจาคเลือดกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งที่ลงทะเบียนแล้วก็ Walk in ค่ะ และในงานนี้นะคะ สถานกงสุลใหญ่ก็เตรียมขนมหวาน เจลล้างมือและหน้ากากอนามัยมาแจกให้กับผู้บริจาคเลือดด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีองค์กรเอกชนไทยในพื้นที่นครลอสแอนเจลิส ได้แก่ศูนย์ส่งเสริมชาวไทย ได้มาแจกสิ่งของที่จำเป็นแก่ประชาชนในการป้องกันโควิด สิบเก้า และสภาหอการค้าไทยอเมริกันแห่งแคลิฟอร์เนีย ได้มาแจกแท็บเล็ตฟรีให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย อ่าเราเจอท่านกงสุลใหญ่ต่อสอละลามแล้วค่ะ ไปฟังท่านพูดถึงกิจกรรมในวันนี้กันดีกว่าค่ะ
วันนี้สถานกงสุลใหญ่มาจัดกิจกรรมพิเศษนะครับ เป็นกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มีพี่น้องชุมชนไทยลงทะเบียนมาเยอะเลยนะครับ เราจัดร่วมกับองค์กรการกุศลที่ชื่อว่า City of Hope นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรรับบริจาคโลหิต เพื่อที่จะ นำไปใช้ในทางการแพทย์นะครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องผ่าตัดนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องชุมชนไทยที่มาร่วมบริจาคโลหิตจำนวนมาก แม้ว่าหลายท่านเนี่ยนะครับจะไม่ได้ลงทะเบียนมาล่วงหน้า แต่พอเห็นรถมาจอดอยู่ที่วัดไทยในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เดินเข้ามาสอบถาม ถ้ามีช่วงสล็อตเวลาเนี่ยทางองค์กร City of Hope ก็จัดให้เข้าไปบริจาคโลหิตได้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
นอกจากกิจกรรมบริจาคโลหิตแล้วนะคะ สถานกงสุลใหญ่ก็ได้จัดบริการกงสุลสัญจรนัดพิเศษค่ะ ที่วัดไทยลอสแอนเจลิสเช่นเดียวกัน ก็ได้ให้บริการการทำหนังสือเดินทางและบัตรประชาชนกับประชาชนที่นัดหมายในระบบออนไลน์ล่วงหน้าค่ะ และในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส ได้เป็นประธานในพิธีทำบุญถวายพระราชกุศล พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่มทอง พานพุ่มเงิน และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ อุโบสถวัดไทยลอสแอนเจลิส ซึ่งหัวหน้าสำนักงานทีมประเทศไทย และข้าราชการ พร้อมทั้งผู้แทนสมาคม ชมรม และองค์กรจากชุมชนไทยได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวค่ะ พบกับข่าวสารดีๆกับกงสุล แอล เอ ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ